สวัสดีจ้าเพื่อนๆ แม่ส้มพาเพื่อนๆมาเบิ่งดอกลิลลี่สีส้มของแม่ส้มจ้ะ อันนี้เพิ่นบานมากะสิ2 อาทิตย์แล้วจ้ะ จนว่าสีสิซีดหมดแล้วจ้ะเพื่อนๆ เพราะว่าฝนตกทุกวัน มื้อนี้ก็สิตกทั้งวันเลยจ้ะ อาทิตย์หน้ากลับมาก็สิคงร่วงโรยหมดแล้วจ้ะ แม่ส้มก็เลยถ่ายให้เพื่อนๆเบิ่งว่ามันสวยงามมากๆจ้ะ ดอกเพิ่นก็ซีดแล้วจ้ะ อาทิตย์ที่แล้วนี่สีสวยสวย สีแจ่มสวยจ้ะ บัดนี้ฝนตกทุกวันนะจ้ะ ฝนตกทุกวันสีเพิ่นก็เลยซีดจ้ะ แม่ส้มก็เลยถ่ายให้เพื่อนๆเบิ่งก่อนจ้ะ ตอนซื้อมาแม่ส้มซื้อมาแค่ต้นเดียวจ้ะ ซื้อมาต้นเดียวส่ำนี่แหละจ้ะ จากห้าง นี่ต้นเดียวส่ำนี่แหละ อยู่ในกระถาง พอหลังจากนั้นแม่ส้มก็เอามาลงดินจ้ะ แม่ส้มลองเอามาลงดินเบิ่ง เห็นมันงามแม่ส้มก็เลยขยายพันธุ์ต่อจ้ะ ตอนแม่ส้มซื้อมาใหม่ๆแม่ส้มก็ปลูกไว้ตรงนู้น ตรงใต้ๆต้นดอกกุหลาบพันปีจ้ะ บัดนี้ต้นกุหลาบพันปีบังเพิ่น มันเริ่มสิตาย แม่ส้มก็เลยขยายมาปลูกตามแนวหินนี่จ้ะ แล้วเพิ่นก็เริ่มแตกหัวหลายขึ้นจ้ะ แม่ส้มก็เลยขยายจ้ะ ปลูกแป๊บเดียวก็มีหัวเพิ่มขึ้นตั้งหลายเด้จ้ะ แต่ว่าแม่ส้มก็บ่แน่ใจว่าหัวน้อยๆที่เพิ่นเกิดขึ้นมา เพิ่นเกิดมาจากเมล็ดของเพิ่นที่หล่นลงไป หรือว่าหัวเพิ่นขยายเพิ่มขึ้นอีกจ้ะ นี่จ้ะ เพิ่นจะมีเมล็ดอยู่ตรงนี้จ้ะ หลังจากดอกเพิ่นหล่นเนาะจ้ะ เพิ่นก็สิมีเมล็ดอยู่ตรงนี้ แต่ว่าแม่ส้มก็บ่แน่ใจว่า <laughs> หัวน้อยๆนี่เพิ่นเพิ่มมาจากเมล็ดหรือว่าจากเหง้าจ้ะ เพราะว่าเฮาปลูกแป๊บเดียวจ้ะ เฮาย้ายไปปลูกแค่ต้นเดียวนี่ บ่แป๊บเดียว ปี 2 ปีเนี่ย เหง้าเพิ่นสิขึ้นมาเต็มเลยจ้ะ เบิ่งแม่ส้มสิให้เบิ่งเด้อจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ ต้นน้อยๆจังซี่จ้ะ ตอนแม่ส้มย้ายเอามาปลูกตรงแถวๆนี่ แม่ส้มก็เอาต้นน้อยๆส่ำนี้นึงเลยจ้ะนะ นี่ นี่จ้ะเพื่อนๆ ตอนแม่ส้มย้ายมาปลูกแม่ส้มก็ต้นน้อยๆส่ำนี้เลยจ้ะ เพิ่นแตกออกมาจากหัวเพิ่น แต่ว่าต้นนี้บ่เห็นหัว ปกติจะเป็นหัว หัวของเพิ่นนี่คล้ายๆหัวหอมจ้ะ แต่ว่าอันนี้มีแต่ฮาก นี่ สงสัยเพิ่นแตกออกมาจากหัวเพิ่นจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ นี่ เอาไปปลูกได้จ้ะ นี่ อันนี้น้อยนึงเด้จ้ะ นี่ ตอนแม่ส้มเอามาปลูกก็น้อยๆจังซี่แหละจ้ะ ต่อไปเพิ่นก็ขยายพุ่มออกจังซี่จ้ะ ปลูกง่ายมากจ้ะ ถ้าเหง้าใหญ่เพิ่นนี่จ้ะต้นใหญ่เพิ่นนี่ ต้นใหญ่เพิ่นนี่ ขุดลงไปสิคล้ายๆหัวหอมเลยเด้อจ้ะนี่ บ่เลิกหรอกจ้ะประมาณแม่ส้มฝัง ตอนนี้ลงหัวก็สิประมาณบ่ครึ่งฝ่ามือแล้วจ้ะนี่ขุดลงไปนะจ้ะสิพ้อหัวเพิ่นจ้ะ ปลูกง่ายจ้ะ ลิลลี่แม่ส้มก็มีหลายสายพันธุ์อยู่จ้ะแต่ว่าพันธุ์นี่ ปลูกง่ายแล้วก็ทนดีจ้ะ แม่ส้มเอามาปลูกกับประมาณเกือบ8 ปีแล้วล่ะจ้ะนี่ สวยๆซื้อมาจากห้างกระถางละประมาณ5 ยูโรนี่แหละจ้ะ100กว่าบาท200นี่แหละจ้ะ ซื้อมาแล้วก็เลย เห็นมันงามเลยลองเอา ฝังลงดินเบิ่งเอ้ามันงามอีหลีขยาย <laughs> ขยายเอา ตอนนี้แม่ส้มเอาขยายไปทั่วเลยจ้ะแล้วเลาะโขดหินทางพุ่นก็มี แล้วต้นเพิ่นก็บ่สูงจ้ะประมาณ60 เซนเลยจ้ะ มีหลายสายพันธุ์นะจ้ะลิลลี่ บางสายพันธุ์ก็สูง บางสายพันธุ์ก็ เตี้ย นี่แหละจ้าเอาแม่ส้มเอาลิลลี่สีส้มให้เบิ่ง โอเคนะจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจังในโอกาสหน้าพ้อกันใหม่จ้ะ สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ